ครับสำหรับในตอนนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจทุกคนนะครับที่ได้เรียนในวิชาแคลคูลัสสำหรับวิศวกรเนี่ยจะได้ศึกษาบทเรียนครบทุกบทเรียนนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสรุปบทเรียนกันนะครับว่าเราได้ศึกษาอะไรไปแล้วบ้างครับ
ครับหัวข้อแรก ที่เราศึกษาไปก็คือเรื่องของลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ในเรื่องของลิมิตเราจะต้องเข้าใจความหมายของลิมิต เพื่อนำความรู้ดังกล่าว นะครับไปหาค่าของลิมิตของฟังก์ชันในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ค่าคงตัว หรือว่าลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้อนันต์นะครับนอกจากนี้เราจะต้องสามารถนำความรู้เรื่องของลิมิต ไปใช้ ในการตรวจสอบความต่อเนื่องของฟังก์ชันต่างๆได้ ซึ่ง จะนำไปใช้ในเรื่องของแคลคูลัสขั้นสูงๆต่อไปครับ
สำหรับในหัวข้อต่อไปนี้นะครับก็คือจะพูดถึงอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับโดยหัวข้อแรกก็จะเป็นบทนิยามของอนุพันธ์ของฟังก์ชันซึ่งน้องๆจะได้นำความรู้พื้นฐานนะครับที่ได้เรียนถึงลิมิตและความต่อเนื่องนะครับมาช่วยในการ สร้างสูตร นะครับของอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับและหัวข้อต่อไปก็จะเป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชันพีชคณิตนะครับ น้องๆจะได้เรียนรู้ถึงอนุพันธ์ระดับสูงนะครับกฎลูกโซ่นะครับ ฟังลักษณะของฟังก์ชันที่เป็นผลคูณแล้วก็ผลหารนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชัน ต่างๆมากมายนะครับเช่นฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับที่น้องๆเคยได้เรียนกันมาคือฟังก์ชัน sin ฟังก์ชัน cos ฟังก์ชัน tan นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน exponential แล้วก็ logarithm นะครับซึ่งฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นที่สำคัญนะครับก็คือฟังก์ชันปริยายนะครับหรือ implicit function โดยเริ่มต้นนะครับในหัวข้อก่อนๆหน้านี้เราได้เรียนรู้ถึงฟังก์ชันที่มีลักษณะเป็น y เท่ากับ fx นะครับแต่ในฟังก์ชันปริยายนะครับฟังก์ชันของเราก็จะมีลักษณะเป็นฟังก์ชัน f x y เท่ากับ0นะครับแล้วเรานำฟังก์ชันเหล่านี้นะครับมาหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับ ซึ่งในหัวข้อที่กล่าวมาข้างต้นนะครับก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการเรียนวิชาแคลคูลัสนะครับวิชานี้นะครับและหัวข้อต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็น พื้นฐานในการหาการประยุกต์ใช้ของอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับแล้วก็นำไปสู่ ในรายวิชาที่สูงยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับผมสำหรับในส่วนที่เราได้ศึกษากันไปแล้วนะครับในการประยุกต์อนุพันธ์นะครับประยุกต์ใช้อนุพันธ์เนี่ยนะครับเราก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับความชันของกราฟนะครับการหาค่าสูงสุดต่ำสุดของฟังก์ชัน การหาอัตราสัมพัทธ์การประยุกต์ใช้กฎของโลปิตาลนะครับเพื่อหาลิมิตนะในรูปแบบของรูปแบบไม่กำหนดค่าแบบต่างๆนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ทั้งรายวิชาเนี่ยนะครับทุกๆหัวข้อนะครับน้องๆจะได้ศึกษากันอย่างละเอียดนะครับและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อใช้ในการแก้สถานการณ์จริงนะครับและยิ่งกว่านั้นนะครับสำหรับน้องๆที่เรียนในสาขาวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการศึกษาแคลคูลัสสำหรับวิศวกรนี้นะครับจะช่วยให้น้องๆนะครับนักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจ สามารถนำไป ประยุกต์ใช้นะครับนำไปทำข้อสอบได้นะครับและ มีประโยชน์ต่อทุกๆคนในอนาคตต่อไปขอบคุณครับ